สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในการดูดวงชะตาชีวิตให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งท่านที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ได้เข้ามารับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางเป็นประโยชน์เป็นเนื้อหาสาระอันทรงคุณค่าให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็เป็นการทำนายดวงชะตาชีวิตให้กับทุกท่านนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะรับฟัง โดยใช้วิจารณญาณนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเป็นพลังบวกให้กับทุกท่านในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ โค่นต้นไม้จับกระจอกจากรัง จักประสบความสำเร็จแน่นอน ความเข้าใจผิดสูญสิ้นไปเอง แต่งงาน เข้าหุ้นไม่ต้องดิ้นรน คนที่มองหาอยู่ไม่ห่างไกล คำพยากรณ์นี้โชคดียิ่ง ใช้ความเด็ดขาด จักบรรลุเป้า แล้วส่วนที่เหลือจะไปไหนเสีย อย่าพอใจกับสิ่งที่เป็นรอง เลือกใช้วิธีการที่มั่นใจ หากแสวงหาเกียรติและทรัพย์สิน จักพบพานทั้งสองประการเอง วิเคราะห์สัญลักษณ์และคำพยากรณ์ดังกล่าวนี้ โค่นต้นไม้จับกระจอกจากรัง ความหมายโดยรวม สื่อถึงการเอาชนะอุปสรรคและความยากลำบากอย่างเด็ดขาด การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ โค่นต้นไม้หมายถึงการเผชิญหน้าและเอาชนะสิ่งกีดขวางที่ใหญ่โตและแข็งแกร่ง จับกระจอกจากรัง หมายถึงการคว้าโอกาสที่อยู่ใกล้ตัว หรือการเอาชนะคู่แข่งที่อ่อนแอกว่า ความเข้าใจผิดสูญสิ้นไปเอง สถานการณ์ที่ไม่เข้าใจกันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่งงานเข้าหุ้นไม่ต้องดิ้นรน การตัดสินใจเรื่องความรักหรือธุรกิจจะราบรื่นและประสบความสำเร็จ คนที่มองหาอยู่ไม่ห่างไกล จะได้พบเจอกับคนที่ใช่หรือโอกาสที่ดีในเร็ววัน กล่าวโดยสรุป คำพยากรณ์นี้เน้นย้ำถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นจากความกล้าหาญ และความเด็ดเดี่ยว ของผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการตัดสินใจ และการลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน ผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์นี้ควรจะมั่นใจในตัวเอง และก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล แนวทางในการนำไปปฏิบัติ มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถและความ ตัดสินใจของตัวท่านเอง มีความเด็ดขาด เมื่อตัดสินใจแล้วควรลงมือทำอย่างไม่ลังเล มองหาโอกาส อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านพ้นไปโดยเปล่าประโยชน์ แก้ไขความเข้าใจผิด พยายามสื่อสารและปรับความเข้าใจกับผู้อื่น การพยากรณ์เป็นเพียงแนวทางหนึ่งในการมองอนาคต ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ขึ้นอยู่กับ หลายปัจจัย เช่น ความพยายามของบุคคล สภาพแวดล้อม และโชคชะตาของท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ หน่ออ่อนสูญสิ้นเพราะความแห้งแล้ง บัดนี้ฟ้าบันดาลให้ฝนตก เมื่อหมดความหดหู่ย่อมเริงร่า ทุกเรื่องราว ล้วนสมดังใจหมาย ใบไม้ ระบาดใบหลังได้ฝน หากแสวงเงินทองจักสำเร็จ คู่ครอง หุ้นส่วนล้วนน่าพึงใจ ไม่ต้อง หวั่นโรคภัยและคดี เดินทางไกลสุขสมหวัง คนที่หาจักได้พบ คนจากไกลมีจดหมาย ทุกเรื่องราวดังใจปอง การวิเคราะห์และแปลความหมายของคำพยากรณ์นี้ หน่ออ่อนสูญสิ้นเพราะความแห้งแล้ง บัดนี้ฟ้าบันดาลให้ฝนตก เมื่อหมดความหดหู่ย่อมเริงร่าทุกเรื่องราวล้วนสม ดังใจหมาย คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ยากลำบาก เปรียบเสมือนหน่ออ่อนที่ขาดน้ำจนเหี่ยวเฉา แต่เมื่อได้รับฝนชโลมก็กลับฟื้นคืนชีพและเติบโตได้อีกครั้ง สื่อถึงการผ่านพ้นอุปสรรคและความทุกข์ยาก ไปได้ในที่สุด ทุกสิ่งจะกลับมาดีดังใจหวัง ไม้หญ้าระบาดใบหลังได้ฝน หากแสวงเงินทองจักสำเร็จ คู่ครองหุ้นส่วนล้วนน่าพึงใจ ไม่ต้องหวั่นโรคภัยและคดี ความหมาย บทเกริ่นนี้ขยายความจากคำพยากรณ์หลัก โดยเน้นย้ำถึงผลลัพธ์ที่ดีที่จะตามมาหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เช่น การงานที่ก้าวหน้า ความรักที่สมหวัง และสุขภาพที่แข็งแรง เดินทางไกลสุขสมหวัง คนที่หาจักได้พบ คนจากไกลมีจดหมาย ทุกเรื่องราวดังใจปอง คำพยากรณ์นี้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น การเดินทางที่ราบรื่น การได้พบเจอคนที่สำคัญ การได้รับข่าวดี และความสำเร็จในทุกด้าน แปลความหมายโดยรวม คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์นี้จะประสบความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพ ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่หวังไว้ การนำไปปรับใช้ คำพยากรณ์นี้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายด้าน เช่น การให้กำลังใจ ใช้เป็นคำพูดเพื่อให้กำลังใจแก่คนที่กำลังเผชิญกับปัญหา การสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความหวังและความมุ่งมั่น การวางแผนอนาคต ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตและการทำงาน ข้อควรจำ คำพยากรณ์นี้เป็นเพียงแนวทางหนึ่งในการมองอนาคต ผลลัพธ์ที่แท้จริงขึ้นอยู่กับความพยายามและการกระทำของแต่ละบุคคล การตีความคำพยากรณ์เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อน อาจมีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลและบริบท โปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้และในการรับฟัง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เมฆทึบบังสูรจนมิดแสง จงเลี่ยงอย่าออกไปไกลบ้าน การแต่งงาน เงินทองไร้ผล ถ้อยคำจักทำให้เดือดร้อน ทั้งเดือนแสนเลวร้าย คนจากไกลยากพบ งานร่วมหุ้นไร้ผล เจ็บป่วยน่าวิตก คดีไม่สำเร็จ อาชีพก้าวหน้าช้า เรื่องราวไม่สมใจ วิเคราะห์ความหมายและแนวทางการใช้สัญลักษณ์และคำพยากรณ์ดังกล่าวนี้ เมฆทึบบังสูรจนมิดแสง บ่งบอกถึงความมืดมน อุปสรรค ความไม่แน่นอน และการมองไม่เห็นอนาคต จงเลี่ยงอย่าออกไปไกลบ้าน แนะนำให้ระมัดระวังตัว หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล และอยู่กับที่เพื่อความปลอดภัย การแต่งงาน เงินทองไร้ผล หมายถึงความสัมพันธ์ และการเงินอาจประสบปัญหาไม่ราบรื่น หรือไม่เป็นไปตามที่หวัง ถ้อยคำจักทำให้เดือดร้อน เตือนให้ระวังในการพูดจา การสื่อสารอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งหรือปัญหา ทั้งเดือนแสนเลวร้าย บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่ยากลำบาก เต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหา คนจากไกลยากพบ อาจหมายถึงความสัมพันธ์กับคนไกลจะขาดการติดต่อหรือพบปัญหา งานร่วมหุ้นไร้ผล บ่งบอกถึงธุรกิจหรือการร่วมทุนอาจไม่ประสบความสำเร็จ เจ็บป่วยน่าวิตก คำพยากรณ์นี้เตือนให้ระวังสุขภาพ อาจมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น คดีไม่สำเร็จ หากมีคดีความหรือเรื่องราวทางกฎหมาย อาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อาชีพก้าวหน้าช้า การงานอาจเจออุปสรรค การเลื่อนตำแหน่งหรือก้าวหน้าอาจช้า เรื่องราวไม่สมใจ บ่งบอกถึงความผิดหวังในหลายๆด้าน สำหรับแนวทางในการนำไปใช้ การตระหนักรู้ ใช้คำพยากรณ์เหล่านี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต การวางแผน วางแผนดำเนินชีวิตให้รอบคอบ ระมัดระวังในการตัดสินใจ การปรับตัว ยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ การแก้ไขปัญหา หากพบปัญหา ให้พยายามหาทางแก้ไขอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การปรึกษา หากรู้สึกกังวลใจสามารถปรึกษาผู้รู้หรือผู้ที่มีประสบการณ์ หรือผู้ที่ท่านไว้วางใจ สามารถช่วยท่านแก้ปัญหาได้ ข้อควรจำ คำพยากรณ์นี้เป็นเพียงแนวทาง ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นจริงเสมอไป การกระทำของเราเองมีส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคต ความเชื่อมั่นในตนเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างด้วยดีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ คิ้วขมวดเพราะกระวนกระวาย มีเรื่องตั้งพันอย่างสุขสุมจิต จากนี้จงโจมตีที่จุดอ่อน แล้วหนีไปไหนก็ได้ไม่ต้องกลัว ความเจ็บป่วย เรื่องวิวาทบรรเทา การแต่งงาน หุ้นส่วนล้วนพึงใจ สำเร็จสมความทะเยอทะยาน คนจากไกลหวนกลับ เดินทางไกลมีสุข ข่าวดีจักมาถึง ครอบครัวเข้าใจกัน การวิเคราะห์คำพยากรณ์นี้ คิ้วขมวดเพราะกระวนกระวาย คำพยากรณ์นี้สะท้อนถึงความกังวลใจ ความเครียด และความไม่แน่นอนในชีวิต เรื่องตั้งพันอย่างสุมจิตใจ คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงปัญหาและความยุ่งยากที่เข้ามาในชีวิตจำนวนมาก โจมตีที่จุดอ่อน คำพยากรณ์นี้หมายถึงการแก้ไขปัญหาโดยตรงที่ต้นเหตุ หรือการเอาชนะอุปสรรคที่ขวางทาง หนีไปไหนก็ได้ไม่ต้องกลัว คำพยากรณ์นี้เป็นการเปรียบเทียบถึงการหลุดพ้นจากปัญหา หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความเจ็บป่วย เรื่องวิวาทบรรเทา คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงการหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และการยุติความขัดแย้ง การแต่งงานหุ้นส่วนล้วนพึงใจ คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงความสำเร็จในด้านของความรักและความสัมพันธ์ สำเร็จสมความทะเยอทะยาน คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงการบรรลุเป้าหมายและความฝัน คนจากไกลหวนกลับ คำพยากรณ์นี้หมายถึงการกลับมาพบปะกับคนรู้จักเก่า หรือการได้รับข่าวคราวจากคนไกล เดินทางไกลมีความสุข คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงความสำเร็จในการเดินทางหรือการโยกย้าย ข่าวดีจักมาถึง คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงการได้รับข่าวสารที่ดี ครอบครัวเข้าใจกัน คำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นภายในครอบครัว ความหมายโดยรวม ซึ่งคำพยากรณ์นี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความกังวลและความเครียด แต่คำพยากรณ์กลับให้ความหวังว่าปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไขและชีวิตจะดีขึ้นในทุกด้าน ทั้งเรื่องสุขภาพ ความรัก การงานและครอบครัว การนำไปใช้คำพยากรณ์นี้สามารถนำไปใช้ในการทำนายดวงชะตาหรือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ โดยตีความหมายไปในเชิงบวก เช่น การมองหาโอกาสใหม่ๆ การปรับปรุงตัวเอง หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การตีความคำพยากรณ์เป็นเรื่องส่วนบุคคล อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความเชื่อและประสบการณ์ของแต่ละบุคคล สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ขุนศึกรับบัญชาให้เดินทาง สวมบังเหียนม้าศึกคว้าธนู ยิงศรต้องใบปลิวห่างร้อยก้าว เป็นนิมิตดีแน่แท้จริงเทียว เมื่อม้าศึกมาถึงปลื้มปิติ หาชื่อเสียงเงินทองโอกาสดี แต่งงานเข้าหุ้นไร้อุปสรรค ธุรกิจ เดินทางสุขสันติ ความเจ็บป่วยดีขึ้นมาก คนที่หาพบได้ง่าย ผู้จากไกลจดหมายถึง ทุกเรื่องราวสมดังใจ การวิเคราะห์คำพยากรณ์นี้ ม้าศึก หมายถึง พลัง อำนาจ ความเร็ว และการเดินทางไกล มักสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ บังเหียนคำพยากรณ์นี้หมายถึงการควบคุม การนำทางและเป้าหมายที่ชัดเจน ธนูและศรตามคำพยากรณ์นี้ สื่อถึงอาวุธ ความแม่นยำ และการบรรลุเป้าหมาย ใบหลิวคำพยากรณ์นี้เป็นพืชชนิดหนึ่ง มักใช้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความเจริญก้าวหน้า ความหมายโดยรวมของคำพยากรณ์นี้ การที่ขุนศึกได้รับบัญชาให้เดินทางพร้อมอาวุธครบมือ และยิงศรโดนเป้าหมายอย่างแม่นยำนั้น สื่อถึงความสำเร็จในการดำเนินชีวิต การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ และการได้รับชัยชนะเหนืออุปสรรคต่างๆ ม้าศึกมาถึงคำพยากรณ์นี้หมายถึง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือการเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งโอกาส หาชื่อเสียง เงินทอง โอกาสดี คำพยากรณ์นี้สื่อถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน และการได้รับโชคลาภ แต่งงาน เข้าหุ้น ธุรกิจ เดินทาง ตามคำพยากรณ์นี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดี การลงทุนที่ประสบผลสำเร็จ การเดินทางที่ราบรื่น ความเจ็บป่วยดีขึ้น คนที่หาพบได้ง่าย ผู้จากไกลจดหมายถึง ทุกเรื่องราวสมดังใจ ตามคำพยากรณ์นี้ สื่อถึงสุขภาพที่ดี การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดี และความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต สรุปคำพยากรณ์นี้ มีความหมายเชิงบวกเป็นหลัก โดยสื่อถึงความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ หรือความสัมพันธ์กับผู้อื่น ผู้ที่ได้รับคำพยากรณ์นี้ คาดว่าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ และมีชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข การตีความหมายและการตีความหมายของคำพยากรณ์นี้ แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริบทและความเชื่อส่วนบุคคล การนำไปใช้คำพยากรณ์นี้สามารถนำไปใช้เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตได้ แต่ไม่ควรนำไปใช้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเช่น การลงทุนหรือการรักษาพยาบาล ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านประกอบด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ เมื่อโชคไม่ช่วยพยายามไปไร้ผล เหมือนรถเข็นเสียดุลเมื่อผลักบนไหล่เขา ไม่อาจหยุดยั้งทั้งทางขวาหรือทางซ้าย ผลักรถเข็นบนทางคดเคี้ยวแสนยาก ไม่ว่าจะทำอะไรล้วนขาดพลัง ใครที่โชคร้ายได้คำพยากรณ์นี้ อาจเลี่ยงภัยได้แต่ไม่พ้นเรื่องยุ่ง ถ้าโชคไม่เข้าข้างอย่าพนัน รอให้กงล้อโชคหมุนกลับก่อน การวิเคราะห์ตามคำพยากรณ์นี้ รถเข็นเสียดุลบนไหล่เขา เปรียบเทียบกับชีวิตที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ เหมือนกับรถเข็นที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ในทางชัน ไม่อาจหยุดยั้งทั้งทางขวาหรือทางซ้าย คำพยากรณ์นี้หมายถึง ความรู้สึกที่ติดอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะทางเลือกไหนก็ตาม ทางคดเคี้ยวแสนยาก คำพยากรณ์นี้เป็นตัวแทนของชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอุปสรรคมากมาย ขาดพลัง คำพยากรณ์นี้สื่อถึงความรู้สึกหมดหวังและสิ้นกำลังใจในการต่อสู้กับปัญหา ความหมายโดยรวมของคำพยากรณ์นี้ สื่อถึงช่วงเวลาที่โชคชะตาไม่เข้าข้าง ทำให้ความพยายามใดๆก็ตามดูเหมือนไร้ผล เปรียบเสมือนการผลักรถเข็นขึ้นเขา ที่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้ การได้รับคำพยากรณ์นี้บ่งบอกว่าผู้ได้รับคำพยากรณ์ อาจกำลังเผชิญกับความยากลำบากและความท้อแท้ใจ เลี่ยงภัยได้แต่ไม่พ้นเรื่องยุ่ง คำพยากรณ์นี้แสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะสามารถ หลีกเลี่ยงอันตรายร้ายแรงได้ แต่ก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอยู่ ถ้าโชคไม่เข้าข้างอย่าพนัน คำพยากรณ์นี้เป็นคำแนะนำ ให้ผู้ที่ได้รับความพยากรณ์ อดทนรอคอยช่วงเวลาที่ดีกว่า อย่าพยายามฝืนทำอะไรที่เสี่ยงเกินไป เพราะอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่าเดิม คำแนะนำสำหรับคำพยากรณ์นี้ ควรอดทนรอคอย ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนการพักผ่อนเพื่อรอโอกาสใหม่ การรักษาสุขภาพกายและใจ เป็นการดูแลตัวเองให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ การวางแผนอนาคต เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น ควรวางแผนและเตรียมตัวเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ การทำนายตามคำพยากรณ์นี้เป็นเพียงแนวทางทั่วไป ผลลัพธ์ที่แท้จริงขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงสถานการณ์ส่วนบุคคลและการตีความตามคำพยากรณ์ของแต่ละบุคคล สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ กลางคืนพิราบทำรังในป่า ไม่รู้ว่าเหยี่ยวพักนอนที่นั่น เหยี่ยวมีจิตใจเหี้ยมโหดลึกซึ้ง พึงระวัง เหยี่ยวกับพิราบเข้ากันไม่ได้ นี่เตือนภัยที่กำลังจะมา ความกตัญญูกลายเป็นเกลียดชัง พายุจะเกิดจากความสงบ ชนะความยุ่งยากได้เชื่องช้า โครงการจักสำเร็จเพียงเล็กน้อย รอช่วงชั่วร้ายผ่านพ้นเสียก่อน ความเศร้าโศกจักเปลี่ยนเป็นปราโมทย์ การวิเคราะห์ตามคำพยากรณ์ดังกล่าวนี้ กลางคืนพิราบทำรังในป่า เป็นสัญลักษณ์ของความไม่เข้ากัน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิด หรือความสงบสุขที่กำลังจะถูกทำลายลง เหยี่ยวพักนอนที่นั่น เป็นสัญลักษณ์ของอันตรายที่ซ่อนอยู่ ผู้ที่มีอำนาจหรืออิทธิพลที่กำลังเฝ้าดูและรอโอกาส เหยี่ยวมีจิตใจเหี้ยมโหดลึกซึ้ง แสดงถึงสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ความอิจฉาหรือการกระทำที่รุนแรง ดังนั้นคำเตือนนี้ให้ระมัดระวังอันตรายที่กำลังจะมาถึง เหยี่ยวกับพิราบเข้ากันไม่ได้ ย้ำถึงความขัดแย้งและความแตกต่างที่ไม่สามารถประนีประนอมกันได้ นี่เตือนภัยที่กำลังจะมา ยืนยันว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ความกตัญญูกลายเป็นเกลียดชัง อาจสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกจากดีเป็นร้าย หรือการทรยศหักหลัง พายุจะเกิดความสงบ บ่งบอกว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ดูเงียบสงบ หรือดูสงบสุข ชนะความยุ่งยากได้เชื่องช้า การแก้ไขปัญหาจะใช้เวลานานและยากลำบาก โครงการจะสำเร็จเพียงเล็กน้อย ความสำเร็จจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง รอช่วงชั่วร้ายผ่านพ้นเสียก่อน ต้องอดทนรอให้สถานการณ์เลวร้ายผ่านพ้นไป ความเศร้าโศกจะเปลี่ยนเป็นปราโมทย์ แสดงถึงสัญญาณว่าจะมีความสุขตามมาหลังจากความทุกข์ ความหมายโดยรวม สัญลักษณ์นี้พยายามเตือนถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ และความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเปรียบเทียบสถานการณ์กับธรรมชาติที่สัตว์ต่างชนิดไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ คำพยากรณ์นี้เน้นย้ำถึงความยากลำบากและอุปสรรคที่ต้องเผชิญ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะมีความสุขตามมา การนำไปใช้ ตีความได้หลากหลายขึ้นอยู่กับบริบทและสถานการณ์ เช่น การเมือง อาจหมายถึงความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆ หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ธุรกิจ อาจหมายถึงการแข่งขันทางธุรกิจที่รุนแรง หรือการสูญเสียลูกค้าสำคัญ ชีวิตส่วนตัว อาจหมายถึงปัญหาในความสัมพันธ์หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ไม่คาดคิด ข้อควรระวัง การตีความสัญลักษณ์หรือคำพยากรณ์ เป็นเพียงการคาดการณ์ไม่ใช่ความจริงที่แน่นอน แต่ละส่วนอาจมีความหมายแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคล หากต้องการทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ควรพิจารณาถึงบริบท ที่ปรากฏ และรวมถึงความรู้และประสบการณ์ส่วนตัวของตัวท่านเองด้วย